ทหารกัมพูชาเผยชีวิตสุดยากลำบากเงินเดือน 1,500 โดนหักไป700ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากนายสมรังสีนะครับอดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาครับได้ออกมาโพสต์คลิปของทหารกัมพูชานายหนึ่งที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องจริงว่าชีวิตของพวกเขานั้นสุดแสนจะยากลำบากโดยเงินเดือนที่เขาได้รับนั้นเฉลี่ยตกอยู่เดือนละประมาณ 1,500 บาทแต่ปรากฏว่าเงินเดือนของพวกเขาโดนหักไปจนเหลือเพียงแค่800 บาทเท่านั้นหรือคิดเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่25 ดอลลาร์นะครับโดยสมรังสีเนี่ยเขาได้ให้แคปชั่นกับคลิปนี้เอาไว้นะครับโดยบอกว่าทหารแนวหน้าของเรานั้นโดนขโมยเงินเดือนไปแต่มีน้อยคนที่กล้าจะพูดความจริงและทหารนายนี้ได้ออกมาพูดความจริงว่าเขานั้นโดนหักเงินเดือนและสุดท้ายก็โดนตั้งข้อหาว่าเป็นกบฏทรยศต่อกองทัพโดยเงินเดือนของเขาคงเหลือไว้ใช้เพียงแค่ 10,000 เรียวเท่านั้นหรือคิดเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่25 ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่800 บาทครับและนี่มันคุ้มกันหรือไม่กับการที่เขาต้องมาสละชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติเงินเดือนของกองทัพนั้นถูกตัดออกไปเพื่อไปจัดงานเลี้ยงในขณะที่กองทัพยังอยู่ในสถานะที่ยากลำบากพูดง่ายๆก็คือเงินเดือนของพวกเขาโดนตัดไปหักไปเพื่อจะไปจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนในช่วงงานวันเกิดของฮุนเซนนั่นเองแน่นอนแล้วครับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นมันกลายเป็นผลเสียให้กับทหารนายนี้ครับได้โดนจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาบั่นทอนกำลังใจของกองทัพของกัมพูชาจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับทหารกัมพูชานั้นประสบปัญหาชีวิตแร้งแค้นยากลำบากครับบางคนต้องไปหาหว่านแหเพื่อนำเอาปลาที่ได้มาเป็นเสบียงในการบริโภคทหารบางคนต้องตัดต้นไม้เอาไปขายเพื่อเก็บออมเอาไว้ใช้ซื้อเสบียงเพื่อที่จะใช้ในการสู้รบกับทหารไทยของเราอย่างที่เราทราบกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับว่าทหารเหล่านี้นั้นแต่เดิมเคยเป็นอดีตทหารของเขมรแดงและสุดท้ายก็ต้องมารบกับทหารไทยและสิ่งที่พวกเขาใช้ในการหารายได้ก็คือการตัดไม้เอาทรัพยากรธรรมชาติไปขายเพื่อใช้ในการดำรงชีพจะสังเกตเห็นได้ว่าป่าทางด้านฝั่งของกัมพูชานั้นโล่งเตียนไปหมดแล้วนะครับและถ้าหากพวกเขาต้องการไม้เพื่อที่จะนำเงินมาใช้ในการดำรงชีพก็ต้องตัดล้ำเข้ามาในฝั่งของประเทศไทยของเรายังมีทหารอีกหลายนายนะครับที่ชีวิตต้องได้พบกับความยากลำบากบางคนต้องไปหาน้ำดื่มที่เป็นน้ำฝนที่ขังอยู่ตามซอกหินเอามาไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคบางคนเป็นทหารหญิงครับเพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ๆต้องไปหัดขับรถถัง แน่นอนครับว่าปัจจุบันนี้กัมพูชานั้นได้เกณฑ์เอาวัยรุ่นหนุ่มสาวจำนวนมากมาเป็นทหารกองประจำการให้กับตนเองทหารชายเอามาเป็นทหารราบส่วนทหารหญิงเอาไปเป็นทหารม้าใช้ขับรถถังเพื่อที่จะต่อสู้กับฝั่งของประเทศไทยของเราส่วนทหารบางคนที่เป็นทหารประจำการอยู่แล้วที่เป็นทหารบ้านเนี่ยก็เจ็บไข้ได้ป่วยกันเป็นอย่างมากครับจากภาพที่เราได้เห็นกันก็คือพวกเขานอนสมมีไข้สูงเป็นไข้ตัวหนาวสั่นซึ่งชาวกัมพูชาเชื่อว่ามันเกิดจากสารเคมีที่ประเทศไทยของเราเอาไปปล่อยใส่กับทหารกัมพูชาบางคนก็บอกว่าทหารเหล่านี้ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆหรอกพวกเขาแค่กลัวที่จะออกไปสู้รบเท่านั้นเองแต่เอาจริงๆแอดมองดูแล้วนะครับอาการที่ทหารเหล่านี้เป็นน่าจะติดเชื้อไวรัสบางอย่างบางคนก็สันนิษฐานว่าเป็นไข้หวัดนกบางคนก็สันนิษฐานว่าเป็นไข้เลือดออกแต่ตัวแอดมองว่าน่าจะเป็นไข้มาเรียนะครับเพราะพวกเขาต้องไปนอนอยู่กลางป่ามุ้งไม่ได้กางวัคซีนไม่ได้ฉีดแล้วพวกเขาก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างที่เราได้เห็นกันไปส่วนทหารกัมพูชาครับที่โดนคนในประเทศของตัวเองปั่นก็ต่างหาหน้ากากมาใส่กันนะครับโดยคิดว่ามันจะช่วยกันแก๊สพิษที่ไทยของเราจะปล่อยออกไปทหารบางคนเห็นหมอกอยู่ตามชายป่าก็คิดว่าเป็นอาวุธเคมีของฝั่งของประเทศไทยของเราปล่อยออกไปเอาจริงๆประเทศไทยของเราไม่มีการสะสมอาวุธเคมีอันตรายนะครับคุณผู้ชมครับไม่เคยนำเอาอาวุธเคมีมาใช้ในสงครามแต่อย่างใดถ้าเราจะใช้ก็เพียงแค่ระเบิดควันเท่านั้นแต่พวกเขาก็อย่างที่บอกแล้วครับปั่นกันเองจนหลอนขึ้นประสาทนะฮะแล้วก็คิดว่าหน้ากากที่ตัวเองนำมาใช้เนี่ยบางอันมันจะกันแก๊สพิษได้แต่บางคลิปมันก็เป็นแค่หน้ากากของ Lazada ครับที่เป็นหน้ากากที่เอาไว้ใช้กับหมวกกันน็อกเท่านั้นเองไม่ได้สามารถกันแก๊สพิษอะไรได้เลยหลังจากที่สมรังสีนะครับได้โพสต์คลิปนี้ออกไปครับก็มีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างเมื่อพวกเขาได้รับทราบว่าทหารกัมพูชาที่เงินเดือนน้อยอยู่แล้วเฉลี่ยอยู่ราวเพียงแค่ 1,500 บาทซึ่งน้อยกว่าทหาร BHQ ของฮุนเซนนะครับทหาร BHQ เนี่ยมีเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทเรียกได้ว่าสูงกว่าทหารกัมพูชาทั่วไปถึง10เท่าเลยทีเดียวโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าใครพอจะรู้ชะตากรรมของทหารคนนี้ไหมช่วยบอกฉันทีแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาตอบกลับนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าคนส่งทหารของฮุนเซนออกไปรบแนวหน้าบ้างนะไม่งั้นก็ส่งตัวสมเด็จเองนั่นแหละไปรบแนวหน้าบ้างมันจะได้รู้รสชาติของทหารตัวจริงหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าจากประวัตินะเขาบอกว่าเขารบมาแล้วเป็นร้อยครั้งต่อสู้กับฝ่ายค้านมาแล้วไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไรแต่มันชัดเจนว่าทหารของเราเนี่ยรบมากกว่าฮุนเซนนั่นแหละถูกต้องแล้วฮุนเซนมันก็แค่โกหกเท่านั้น อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าในเมื่อผู้นำของเราขาดความเป็นผู้นำปล่อยให้ทหารขาดเสบียงขนาดนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือฮุนเซนคิดถึงแต่ตัวเองกับครอบครัวเท่านั้นไม่ได้สนใจชีวิตของทหารหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฮุนเซนน่ะเหรอมันไม่กล้ามารบหรอกเพราะพวกนี้มันมีแค่ลมปากมันเคยทรยศเขมรแดงทรยศเวียดนามและทรยศประชาชนรวมถึงทหารของตัวเองด้วยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าสังคมที่เต็มไปด้วยการทุจริตสุดท้ายมันก็จะล่มสลายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันรู้สึกเจ็บปวดจริงๆที่เห็นทหารของเราต้องมีชีวิตแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าทหารพวกนี้มีชีวิตที่ยากลำบากจริงๆฮุนเซนพูดอยู่เสมอว่ากองทัพเป็นเหมือนครอบครัวแต่เขาไม่เคยดูแลครอบครัวของเขาเลยความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับแต่ไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะโดยบอกว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ถูกสาปโดยราชวงศ์วรมันฮุนเซนเป็นคนที่ทำผิดจนทำให้คำสาปเหล่านี้ทำงานราชวงศ์วรมันน่ะมีอยู่จริงและฮุนเซนน่ะก็คืออดีตทหารของเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวกัมพูชาหลังจากที่ฮุนเซนปกครองกัมพูชามายาวนานกว่า 35 ปีและเขาก็ถ่ายโอนอำนาจให้กับคนในครอบครัวของเขาทุกครั้งที่กัมพูชากำลังจะพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งแต่ประเทศตัวเองก็ต้องมาพบกับสงครามทุกครั้งลองคิดไต่ตรองดูให้ดีนะเขาชวนให้ชาวกัมพูชาบริจาคเงินแต่เงินเหล่านั้นกลับไม่ถูกนำมาใช้กับกองทัพเลยในขณะที่ทหารกล้าจำนวนมากต้องมาเสียชีวิตที่ชายแดนประชาชนในประเทศก็ยังคงทุกข์ทรมานอยู่หลายคนอ้างว่าตัวเองเสียแผ่นดินให้กับคนไทยแต่จริงๆแล้วมันเป็นการลุกล้ำชายแดนจนสุดท้ายก็เกิดเป็นความขัดแย้งอย่างไรก็ตามฮุนเซนไม่เคยสนใจการตายของทหารที่เกิดขึ้นที่ชายแดนเด็ดขาดฮุนเซนยังคงสร้างสงครามอยู่เรื่อยๆแล้วก็กระจายข่าวปลอมอยู่เรื่อยๆจำกัดสิทธิความเป็นมนุษย์ของประชาชนอย่างโหดร้ายลองคิดดูซิว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไหมกัมพูชาน่ะกำลังตกอยู่ภายใต้คำสาปของราชวงศ์วรมันทั้งหมดนี้คือคำพิพากษาให้กับชาวกัมพูชายังไงก็ขอให้พวกคุณโชคดีก่อนแล้วกันความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเราอีกหนึ่งคนนะครับไปคอมเมนต์เอาไว้โดยบอกว่าถ้าปัจจุบันนี้ผู้นำประเทศของคุณคือฮุนเซนแล้วก็ประเทศของคุณจะไม่มีทางพัฒนาไปมากกว่านี้แน่ฮุนเซนกอบโกยเงินก้อนโตเข้าไปในครอบครัวของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้ประชาชนชาวกัมพูชาอดอยากถ้าหากคุณอยากปฏิรูปประเทศอยากสร้างรัฐบาลใหม่เพื่อความเป็นอยู่ของที่ดีของประชาชนแล้วล่ะก็จะต้องลุกขึ้นมาสู้ไทยสนับสนุนกัมพูชานะถ้าลุกขึ้นมาสู้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าสังคมของเราก็เป็นแบบนี้แหละคนที่กล้าพูดความจริงส่วนใหญ่โดนจับติดคุกหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเงินหลายหมื่นล้านถูกโยกออกจากประเทศของเราไปเข้าบัญชีของฮุนเซนในต่างประเทศเจ้าหน้าที่ใหญ่ๆก็รู้แต่ไม่มีใครกล้าออกมาพูดหลายคนอ้างว่าเขาสร้างวัดสร้างเจดีย์เป็นจำนวนมากแต่ดูสิประชาชนยังยากจนอยู่เลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอย่าโทษเรื่องชนชั้นเลยนะยังไงคนในกัมพูชาของเราก็มีชีวิตพอๆกันนั่นแหละยกเว้นพวกเจ้านายแต่คนพวกนั้นน่ะไม่เคยสนใจประชาชนหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันรู้สึกเสียใจจริงๆที่แนวหน้าของเราต้องมีชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นแผนการที่แยบยลมากๆที่ใช้ในการฆ่าทหารเขมรของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าประเทศอยู่ในช่วงสงครามประชาชนที่อยู่ตามชายแดนก็หวาดกลัวกันไปหมดทหารจำนวนมากต้องมาเสียชีวิตการตายเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยทหารหลายคนโดนแก๊สพิษของทางฝั่งประเทศไทยพืชผลของประชาชนก็ไม่มีตลาดขายทหารส่วนมากต้องเจ็บป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ผู้นำพรรคก็ยังหันหน้าเข้าไปหาเวียดนามโลกนี้เนี่ยฮุนเซนคงมองเป็นแค่บริษัทเท่านั้นละมั้งที่เขาจะสามารถทำอะไรก็ได้หลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยไม่เคยใช้แก๊สพิษอะไรทั้งนั้นคนกัมพูชาหลายคนเป็นโรคไข้หวัดนกระบาดและมันก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆรัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรออกมาป้องกันและควบคุมโรคเลยการรักษาก็เป็นวิธีแบบบ้านๆรักษาตามอาการเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอกพวกโจรสยามพวกเราจะรักษากันเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ารับเงินเดือน 10,000 เรียวถ้าได้แค่นั้นทำไมเขาไม่หยุดเป็นทหารล่ะทหารต้องรักชาติรักแผ่นดินแต่ก็ต้องมีเงินด้วยสิเงินเดือนมันก็สำคัญนะได้เงินแค่10,000 เรียวมันจะเอาไปทำอะไรได้วะเงินเดือนแค่นี้มันตั้งแต่ปี 1994 ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันผ่านเวลามาตั้งนานเงินเดือนของพวกเขาปรับขึ้นแค่100ถึง200เรียวเองเหรอเนี่ยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันเคยให้เงินช่วยเหลือไปตั้ง 20,000 เรียวแต่งงมากเลยที่ทหารแนวหน้าของเราได้เงินแค่ 10,000 เรียวเท่านั้นมันช่างเจ็บปวดจริงๆนี่มันอาจจะเป็นชนชั้นของทหารในประเทศเราก็ได้ที่มันไม่เท่าเทียมกันมากเกินไป หลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคนเราก็มักเป็นแบบนี้แหละไม่ว่าใครก็ต้องการทำเพื่อตัวเองเท่านั้นทหารชั้นผู้น้อยทหารชั้นผู้ใหญ่คนส่วนมากคิดว่าทำบุญมาน้อยก็เลยได้เงินน้อยทุกคนน่ะมีบาปกรรมเป็นของตัวเองนะเรื่องบุญญาบารมีมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเดือนความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยต้องรวมตัวกันเพื่อมอบของขวัญให้กับแนวหน้าแล้วมั้งเนี่ยพวกเขาน่ะมีชีวิตที่ยากมากๆเลยแต่บางคนก็ปฏิเสธที่จะรับของขวัญเขาบอกว่าเขาอายตัวเองที่ต้องมาอาศัยประชาชนแต่เราต้องนึกดูให้ดีนะถ้าไม่มีกองทัพไม่มีกระสุนและพวกเราจะป้องกันประเทศของเราอย่างไร ตอนนี้พวกเขาไม่มีปัญญาแม้แต่จะเลี้ยงตัวเองด้วยซ้ำโอกาสนี้แหละที่พวกเราจะต้องทำให้โลกได้รู้ก่อนที่ทหารพวกนี้จะออกไปปล้นประชาชน คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนไทยน่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่คนกัมพูชาน่ะเจ็บแล้วไม่จำเราเคยช่วยเหลือคนกัมพูชาไปแล้วตอนนี้คนในประเทศไทยไม่สนใจชาวกัมพูชาแล้วละเพราะคนกัมพูชาน่ะไร้มนุษยธรรมคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันเคยคุยโทรศัพท์กับทหารในแนวหน้านะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าความจริงที่เราได้รับมาจากรัฐบาลน่ะมันจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำไปเลยล่ะความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าชาวเขมรของเราพอได้ฟังความจริงแล้วรู้สึกเจ็บกันบ้างไหมคุณเคยได้ยินเรื่องแบบนี้จากรัฐบาลหรือเปล่าความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับบอกว่าทหารเขมรไปรบได้เงินเดือนแค่800คนงานเก็บผักในตลาดไทยบ้านกูยังมีเงินเดือนมากกว่านี้เลยอย่างน้อยก็ได้ 7,000 ถึง 9,000 คนงานเขมรในสวนผลไม้ไทยได้เงินเดือนอย่างน้อยก็10,000ส่วนใหญ่จะได้มากกว่านั้นแต่ทำไมชีวิตทหารเขมรมาถึงได้ไร้ค่าขนาดนี้วันเนี้ยครอบครัวฮุนเซนน่ะมันมีชีวิตที่สุขสบายขนาดไหนผู้นำในประเทศยิ่งอยู่ก็ยิ่งรวยมีทั้งทองคำมีทั้งนาฬิกาหรูกินกาแฟสดสบายๆมีเงินหลายแสนล้านแต่ประชาชนและทหารก็ยังลำบากอยู่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่า แน่จริงฉันอยากให้ฮุนเซนเอาครอบครัวไปไว้ที่แนวหน้าจังเลยมันจ่ายเงินเดือนทหารเขมรของเราแค่เนี้ยจะเอาไปเติมน้ำมันรถมันยังไม่พอเลยด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าใครเป็นคนขโมยเงินเดือนของทหารไปขอให้มันโดนสาปแช่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถึงพี่น้องชาวเขมรที่รักชาติทุกคนตอนเนี้ยพวกเราน่ะโดนปิดหูปิดตาสื่อโดนฮุนเซนครอบงำทั้งหมดมันไม่มีอะไรเป็นความจริงหลุดออกมาจากปากของรัฐบาลเลยนับวันก็มีแต่ข่าวแย่ๆฮุนเซนเป็นคนที่เลวมากคนทั้งโลกก็รู้ดีแต่คนกัมพูชาหลายคนน่ะไม่รู้ก็ได้รับแต่ข่าวปลอมเป็นข่าวล้างสมองเท่านั้น หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมอ่านแล้วไม่เข้าใจจริงๆถ้าคุณรู้อะไรมากกว่านี้ก็ช่วยโชว์ออกมาหน่อย คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันกังวลมากเลยเกี่ยวกับความปลอดภัยของทหารคนนี้ฉันได้แชร์เรื่องราวของเขาออกไปแล้วนะแต่ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะปลอดภัยจากการถูกจับกุมหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ากินหมดแล้วเงินเดือนแค่นั้นซื้ออะไรได้บ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฮ่าฮ่าในขณะที่คนกัมพูชามีชีวิตที่ยากลำบากแต่ฮุนเซนกลับดื่มสตาร์บัคคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าใช่คนในคลิปนะเขาพูดถูกแต่ปัจจุบันนี้มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้หรอกและเราก็ยังคงต้องสู้กับพวกสยามต่อไป ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าจริงๆแล้วทหารควรจะมีเงินเดือนมากกว่า100ดอลลาร์นะแล้วก็ควรจะมีเบี้ยเลี้ยงให้อีกวันละ20ดอลลาร์แต่ณปัจจุบันนี้มันไม่เป็นแบบนั้นทหารของพวกเราค่อนข้างมีชีวิตที่ค่อนข้างต่ำและแน่นอนว่ามันมาจากการทุจริตคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยฉันต้องยอมรับนะว่ามันยากที่จะเชื่อคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าในประเทศเขมรปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าคุณพูดความจริงคุณก็จะจุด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 คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามันกลายเป็นประเพณีของกัมพูชาไปแล้วความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไม่มีทั้งหมดต้องอาศัยความเชื่อทางไสยศาสตร์เท่านั้นทหารไทยมีเสื้อเกราะทหารกัมพูชาของเราได้รับแค่เสื้อยันคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าสังคมทุจริตมันจะทำให้ประเทศของเราต้องล่มสลายฉันหวังว่าสักวันหนึ่งสมรังสีจะนำเอาความจริงมาสู่ประชาชนของเราและเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้ปกครองประเทศของเราบ้างคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า รัฐบาลพูดมาตลอดเลยว่าชีวิตของทหารจะดีขึ้นดีขึ้นแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าฉันภูมิใจนะในชีวิตที่เป็นอยู่แต่สื่อของไทยน่ะพวกเขาหยาบคายกับคนเขมรของเรามากๆฉันยอมรับเลยว่าฉันรับไม่ได้จริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ายิ่งได้ยินเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเขมรของเราก็ทำได้เท่านี้แหละไม่ว่าใครที่ออกมาพูดความจริงคนเหล่านี้ก็จะติดคุกครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าความจริงในกัมพูชาคือเรื่องที่อันตรายที่สุดใครที่พูดไม่เข้าหูไม่เข้าทางของรัฐบาลไม่เป็นไปตามที่มาลีพูดออกมาไม่เป็นไปตามที่ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตต้องการผลสุดท้ายคนเหล่านี้ก็จะติดคุกครับเรียกได้ว่าโดนจับเช้าพิพากษาบ่ายเย็นติดคุกเลยและติดนานซะด้วยได้ข่าวว่าเลิฟไลยาก่อนหน้านี้แอดได้ข่าวว่าเขาจะติดคุกประมาณ4ปีแต่กลับกลายเป็นว่าจากข่าวที่ออกมาล่าสุดเลิฟไลยาหรือเจ๊วันมรณาต้องติดคุกยาวนานถึง10ปีเลยแล้วครับในข้อหาทำลายขวัญและกำลังใจของกองทัพคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ